แค่ได้บัตร
ก็อาบน้ำเทียสเตียว
คอยคอยคอยก็เจ้าปราบแข่งกัน
เออ
สิบอกสู้ฟังระงับสติอารมณ์ใจหน่อยสะก่อนเดี๋ยวสิมีผู้มาซอยอีหลาอยู่เด้อ
สุดท้ายปอบออกเขาเจ้า
มึงจะสะเบิ่งเพิ่นเป็นตาญาณหลาย
ฮัลโหลฮัลโหล
มึงเห็นหยังบัดนี้ ไหว สิไปอยากกินตัวกินตัวแดนได้จังไหน
อยากโอย
ว้ายเป็นบ้าติบ่บ้านอยากไก่ดิบมื้อนี้เพิ่นว่าอยากโค้ย
มันก็อยากจะแค่ไก่ดิบ
เอาอยากหยังสั่น
สมไก่ ของน้ำพองดิ
เอามานางลงสะกอนนางลงสะกอนตะกี้อีหลาบ่เคยเป็นผู้จังสี่จักเทีย กันจังนี้พี่น้องเอ้ยบอกได้ใส่ฟังเว้ายังกับบ่จักความฟังความว้าวว้าว จักยังตัวที่ตัวเดียนหลาย กันบอกกับฟังแน่ มาคือหอนแห้งเนาะบัดนี้แม่นบ่มีหมู่ ว้าว
ขอยานอ่ะ ขอยานปอบ
อ๋อ ย่านหาแม่มึงตี
เออ มึงเป็นตายานกว่ามันอีก
มึงเป็นปอบนะ
นางลง
ไปเป็นปอบ
มึงเป็นปอบ
คือผีขนุนแท้
มึงเป็นหมอผี
โอ๊ยหมอผีเนี่ยจะมาเป็นตายานก็ปอบแท้
ว้ายไม่ตาปากดับเป็นหยัง โอ๊ยฉันเป็นหมอผีฉันไม่ได้เป็นปอบ
โอ้คือรอแถวะ เฮ้ยผมยาวท่านใจมาครับ อ่า
หนูสวยไหมคะ
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
เอาตาไหนดูคะ
คุณหมอผีค่ะ
ตาตายค่ะ
หมอผีได้ไหนสมัครคือผีแต่บาดนี้
หมอผีกับเครื่องคนเครื่องผี
เกิดคนเกิดผี
ใช่
จังสี่หรอค่ะ
เป่าเลยเดี๋ยวพ่อมาในจุดนี้
ลูกลูกสาวอีฉันจะมันเป็นอีหยังสองสามมือแล้วค่ะ
มันเป็นหยังมันเป็นหยัง
แต่ละมือแต่ละเว้นนอนตื่นขึ้นมามันว่าอยากกินข้าวกินน้ำค่ะหมอขา
มันไม่อยากกินข้าวกินน้ำค่ะมันอยากกินขี้บอก
มันไม่ได้อยากกินที
มันกินหยังบัด
มันกินปลาคอดิบ กินกบดิบ
เออ
เขียดที่โมดิบที่ฉันเอามาขังคู่ขังใส่โอ่งไว้มันไปหาซอกกินมือเลยค่ะหมอขา
มันบอกข้าวบอกคือจัง
มันบอกข้าวมาเรียกลิ้นรวบรวบมันกินดิบข้าวตะโตข้าวตะโตเลยค่ะ
แสดงว่าปอบเข่ามัน
บอกเขา
แม่นแล้ว
หมอมีวิธีซอยลูกสาวอีฉันบ่คะ ขันซอยลูกสาวอีฉันแต่อีฉันมีแนวบำเหน็จบำนาญให้หมออย่างดีเลยค่ะ
คันเว้าเรื่องป่าปอบฉันฉัน นัดไว้แล้ว
ขันเจ้าปราบกับฉันได้ฉันจะหาผัวเพิ่มมาเจ้าอีกคนหนึ่ง
ฮะ
ฉันจะหาผัวเพิ่มมาเจ้าอีกคนหนึ่งเลย
นั่นล่ะคือสิ่งที่ข้าปรารถนาผัวเพิ่ม
ฉันรู้ดีว่าเธอน่ะมีผัวหลายคน
ถึงฉันจะมีผัวคนเดียวแต่ฉันมีสู้เป็นสิบ ว้าย โอ๊ย ฉันยังเป็นหมอผีอยู่ฉันไม่ได้เป็นปอบ เฮ้ยเนาะ นี่นายเล่นขาดเนาะ
มาผ่า
อีปอบเอ้ย
ไม่ยังอีเป็ดเลย
เอา
ว่ามันท้าทายมาแต่ได้หมอนี่
กูว่าได้เป็นเป็ดกูนี่แหละผู้ที่เป็นผู้มาปราบมึง
กูไม่อยาก
มึงคือพยานกู
มึงกับกูก็เป็นตาญาติมาต่างกัน
หมอมีอย่างดีๆงัดออกมาใส่มันเลยเด้อ
ขันมาเราเรื่องแนวปราบปอบ ในปัตตภีนี้ใครที่สู้ข้า โอ้ยสัว
นี่ไง
เขาบอกฟังฉันไหมฉันเลยเล่นมุกว่าเป็น
เอาแน่ เฮ็ดจังไดสั่น
เอาเมื่อที่ว่ามาตีกลองกูก็เลยนับแต่ว่า นี่แม่บักบ้านก้อยเสียด
เอาแน่
เฮ้ย
กูไงไม่เสีย
มาเขา
ฟังข้าด้วย เพราะตอนนี้ข้าจะปราบปอบแล้ว <laughs> ปอบอย่างเธอ มึงอยู่บ้านไหน มึงคือมาบอกกู
อ่ะ มันแก่มันแหลกคักแม่หมอจัดการมันเลย
มึงแกมึงแหลกมันบ่
เดี๋ยว
เนี่ย
มึงจะว่ากูกินแปะซานบ่
บอสแปซะกูไม่ได้เล่นข่าวสารมันสิเปื้อน มันสิเปื้อนพรมกู มันสิเปื้อนพรมกูข้าซื้อพรมใหม่
แสน แสนรู้มาก
<laughs> ข้าจะปราบปอบ โอ้ผีตุยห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 ีตุย โอ้ย กูท่านเห็นหยังอยู่
ทำไมผีนี่ย่านรวด
อีปอบในพนันว่าพยานอย่างจังแนวนี่ก็ได้
ย่านย่านเดียว
อีหยัง
ผี ย่านก็ระเบิดหมดตัว
โอ้โอ้ยเสียงโอ้ยสัตว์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  ปอบแม่งก็บ่รู้จักยาน มึงเห็นหยังล่ะเนี่ย
พระอีงาง
โอ้ย มันจะมาพาอีหยังเนี่ย
เอาก็ว่าค่อยเสียงร่องเมืองเหลียวพนักงานมาสีกูมาสีกูมาสีกูตัว
มันพยาน
ปอบลูกเจ้ามันแก่มันแหลก
แม่จักมันมาตาบานได้จัดการให้ฉันด้วย
โอ้ ว้า อีจบ
ไม่ยังไม่ยัง
ไม่ไอ้นั่นไปอย่างเขาเลย
มังไว้แต่หมู่บ้านนี่แล้วมังไว้แต่มัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
กูมังไว้แต่มันหยันกูใช้มอนิเตอร์เมื่อวานนี้แล้ว
มึงยันคนผิด ยันแม่มึงถึงอีสาผุนยันอีปอบ
เออ อีสาบ่ได้อย่าง
บ่เป็นอีสานดอกสุดท้ายอีกะเพรานี่ละยัน
นี่ตีแม่จะไปยันมันสิ
ว่าแล้วอีสากับอีร่องผุนยันมันเบิดขึ้น
ว่าอยากเรียนก็เรียนนี้ขึ้นไปตั้งคุณน่ะ
อีสาเนี่ยเป็นผู้ยันดอกน่ะ
โอ้จะมาเขียนดังกอกก็อีสานค่ะเพราะว่าพวกตีจ้างจ้างงาออกจากในสีไม่ใช่ตีอีไฟเท่านั้นค่ะ
เออ อีปอบ
ปอบมึงเอ้ย
เนี่ยมันมีหอดมันมีหอดหนังไหม
มันบังมันก็บังผิดคนมึงไปรีเบิ่งคลิปใหม่เด้อ
เออ ขอตัวครับวัน
มาขอโทษกูเดี๋ยวนี้
กูไม่เล่นต่อดิ เอ้ยพอดีครับ ห่วย แบบนี้พอดีเด้อกูไม่อยากไปกันแล้วกันเรากูอยาก ทุเรียนเอาแท้พอดีเนาะ
การแสดงก็คือการแสดง
แกเอาแท้หรือว่าเอาแท้เลยบ่ขึ้น
อีจบเลย